ใครเนี่ยตอนนี้กูมาหรือคน คนอ่ะไปไกลตีนไอ้เหี้ย ไป อีห่ากูละปวดหัวนี่เอาไมค์กูด้วยอีเวน กูปวดหัว ไป กูจะแดกข้าวไอ้เหี้ย ไม่มีเวลาคุยกับเด็กหรอกไป มา คิวต่อไปไงเสริมหรือใส โอเค
ร้อยสี่สิบสี่ ไป
โชว์กระดานกระดานกระดาน ลูกจ้างราชบุรีทำงานอะไร โอเค ใกล้แล้ว สบายใจสองทุ่มกว่าไม่ถึงสี่ทุ่ม แต่แค่นี้ก็กูแบบแย่ไง
เข้ามาใกล้ๆครับ
ถ้าเมื่อคืนไม่กินเหล้าแม่งแบบผิวกว่านี้อีก คืนตั้งแต่เช้าแล้ว
ไอตัวแสบไอตัวแสบพอไอตัวแสบคนเดียว มาชวนเล่า
เอานี่มาเข้ามาใกล้ๆไม่ได้เอาทองมาใช่ไหมแบมือ
ไม่มีค่ะขายหมดแล้ว
แบมือ แบมือ ครับพนมมือ หลับตา ไปแบมือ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  ไปรวยๆเฮงๆรวยๆเชิญ คิวต่อไป กูหายใจทางเหงือกแล้วนี่ นี่เอาหม้อผมมาทำไมเนี่ย เก็บ
จะกินหมูจุ่มเหรอ เอากินแคร์ไปใช้
หายแล้วเอาหม้อกูไปอีก
ขายพี่
เท่าไหร่
ล้านสองเก้าค่ะ
โอเค ถือไว้
ถือไป
แม่เอาหม้อมาเตรียม ไม่มีแรงจะจับวันนี้ไม่ไหว จริงหมดเมาจริง แต่วันนี้ไม่พร้อมจริงยอม
คือ เมื่อก่อนนี้เคยเป็นร่าง
เออใช่เอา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 ตรง
ไปก่อนก็ได้ว่าวันนี้เนี่ยอาจารย์ตัวสี่ของอาจารย์นี่แหละ
ตัวสี่แล้ววะ
หนูซื้อเจ็ดศูนย์ห้าแปดศูนย์ห้าของอาจารย์ลืม
เมื่อก่อนเคยเป็นร่างแล้วทีนี้เขาสะกดไว้พระอาจารย์สะกดไว้
เก็บมา สี่แปดเจ็ดศูนย์สองห้าแปดเจ็ดศูนย์
เขาเขาโกรธเราไม่ให้เราทำอะไรได้เลยตอนนี้ไม่มี
ไม่รู้ยังไม่รู้ไอ้หวยออกอะไร
ทุกสิ่งทุกอย่าง
อ่าจดจดจด
เนี่ยเนาะ
ขายกี่แปลงครับแปลงเดียวเนาะ
ขายทั้งสองแปลงเลย
สองแปลง
อันนี้จดจดอ่าได้ได้อ่ะจดจดจดเอาจดสองดอกสองดอกเอาสองดอกเลย ไม่หมด เออหมดหมด
จุดทูปครับจุดเลย
นะ สองพอไหม
เดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวดอกให้ ผมจะจับผมจะจับคนใส่หม้อไม่ได้ถ้าเป็นคนจับไม่ได้ เป็นคนจะไปจับใส่หม้อได้ไงล่ะเขายังไม่ตาย
เอาแม่ลง
ไม่ใกล้
ทำไมใกล้
จับผีเดี๋ยวอาจารย์จับคนทำไม
อันนี้
ทำไม
พนมมือ
หลับตา
ติปิโสภควายมะราชาโนทเวสโนมนัสสังโตนะโมพุทธายะเวสโนจตุมหาราชิกายะขะวันตาพัทธเอาลงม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 าเลยเอาลงมาคุยกัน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 อะไร อะไรอยู่ในตัวเนี่ยออกมา ออกมา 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 ออกมา
บอกว่าเมื่อก่อนเขาเป็นร่างทรง
ออกมาเอาลงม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 าเลยลงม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 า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 เลยลงมาเลยลงมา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 เลยลงมาเลยลงมาบาริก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 เปิดนะบาริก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 เอาโอเคไปเอานี่ไปจุดนี่นะ จุดที่ที่จะขายนะ จุดไปปักคือต่อไปไหม โอ้ยเจนี่อีกแล้วกู มีตังค์เปล่าดูก่อน มีแน่นะมึงทำอาชีพมาทำอะไรวะเนี่ย แม่บ้านใส่มาทำไมไม่ต้องใส่ แสบตาไม่มีแรงใจสั่นเจ็บมือดึดๆท้องร้อง เออ
มาทุก
มันมาแล้วมันไม่ได้โดนตีไหมเหรอ อ๋อเหรอ
กลับไปก็เป็น
มันเป็นเวรกรรมอ่ะจะโดนก็โดนตีอีกกลับไปก็เป็นอีก แสบตาแสบท้องอะไรต่างๆจะดึงออกที่อะไรเวรกรรม กูติดคุกแทนมึงไม่ได้เลย กูติดคุกแทนมึงมึงโดนตีไม่รู้กี่รอบนี่เหรอ เอามาขอให้ เบาแล้วกันทางนี้ขอให้หาย ติปิโสภควายมะราชาโนทเวโสโน ออกมาออกมา โอ้ยเฮียเอ้ย ออกมาเถอะกูขอร้อง กูหิวข้าว อ่ะโทรไปไหมกูแห้งด้วยไอสัตว์เล่าเมื่อคืนเนี่ยไอ้เหี้ย กูทั้งหิวทั้งแห้งอ่ะสองอย่าง ไปเถอะ กูทั้งหิวทั้งแห้งเลย ไปนะ อย่าให้กูโมโหหิวหรือเปล่า ไปไม่ไปคราวนี้ฮะ
ไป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 
มึงไปตลอดอะออกไป ไป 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 ไปไป
อาจารย์อาจารย์เจ็
ไป ไป
บ
ไป ออกไป
อาจารย์เจ็บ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 
ออกจริงนะ กูโมโหหิวหรือเปล่า
อาจารย์
ก็จับ หลุดไปเลย ออกไปดีๆ
อาจารย์เจ็บ
ไป
อาจารย์เจ็บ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 ไปแล้วไปแล้ว
ไปไปไป
ไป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 
ถ้าอยู่ก็อย่าทำความเดือดร้อนเขาหรือเปล่า เข้าใจไหม
เจ็บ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 
เข้าใจเปล่า
เจ็บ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 โอ้ยเจ็บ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 
ไป ไป
เจ็บเจ็บ
ไป
เจ็บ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 
โอ้ยตะตะ
เจ็บพอแล้วพอแล้วไปแล้วไปแล้วไปไป
ไป
ไป
ไปเลยออกไป
อาจารย์เจ็บ
ออกเลย
เจ็บเจ็บมาก
ออกเลยเร็ว
เจ็บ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 
ไป แหมสัตว์เกือบปิดท้ายมิดไนท์เวน ไปเถอะกูขอร้องแหละกูจะได้กินข้าวแล้วไอ้เหี้ยขัดสาวความขวางความสุขกูจริงๆเลยมึงเนี่ย เมื่อคืนนี้กูก็แดกเหล้าดึก ข้าวก็ไม่ได้แดกตั้งแต่เมื่อคืน มาวันนี้ก็ไม่ได้กินข้าว ออกเถอะครับผี
เจ็บเจ็บเจ็บ
สงสารกูบ้างเถอะ
เจ็บเจ็บเจ็บ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เสียงเนี่ยไอ้เหี้ยอะไรยากที่สุดแล้ว ถ้ามึงดูนะเสียงอันนี้ไอ้เหี้ยมันเป็นเจ้ากรรมนายเวรเขาอะ จริงๆแต่กูตีอย่าไปเกาะไปแกะเขานะอย่าทำให้เขาเจ็บให้เขาปวดอย่าทำให้เขาแสบท้องแสบอะไรนะรู้ไหมฮะ ไป
ไปไป
ไปดิ
ไป
ไป
เจ็บ เจ็บมากเลยโอ้ย เจ็บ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 
เฮ้ย ไปเถอะกูขอร้อง รู้ไหม มึงเป็นผีหาอะไรเขาวะ
อาจารย์
ฮะ
อาจารย์
อาจารย์อะไร กูช่วยแล้วเนี่ยมันเป็นกรรมเวรฮะ ตีก็ตายเปล่าไอ้เหี้ย ก็จริงนะ แน่นะเขาไม่โกหกกูนะ แน่นะ อย่ารอกูนะ ไปเลยนะ หมดกรรมนะไอ้เหี้ยออกพรรษาด้วยเข้าพรรษาแล้วด้วยรู้ป่ะ ไม่ต้องจองเวรจองกรรมมาแล้วรู้ป่ะไว้ประคองขึ้นมา
อาจารย์ แสบตามากเลยอาจารย์แสบตามากเลย
ก็เวรกรรมมึงไงฮะ
เป่าตาให้หน่อย
เขี่ยเฮ้ยฝ่ายตาแทนที่หาหมอตาไอสัตว์มาหาหมอผี
ไปหาหมอตาแล้วเป็นปีแล้วไม่หาย อาจารย์ช่วยเป่าให้หน่อย แสบตามากเลย
เอาน้ำขวดใหม่มาดีกว่า
อาจารย์
โอ้ไปเกิดใจเย็นเดี๋ยวกูพาไปส่งไปให้ไปเกิดเออ ไปเอาเอาเอาขวดไหนขวดเล็กขวดเล็กมา ไปเกิดไป
คนเมื่อกี้
เออขวดเล็กไปส่งเด็กไปส่งมันไปเกิดกัน เออเออเออ ไปไปเกิดซะรู้ไหม เข้าใจไหมมึง ถึงบุญไว้ บารมีที่พระเจ้าได้สร้างมาตั้งแต่ในอดีตและปัจจุบันนะส่งผลให้มึงนะหลุดพ้นจากพันธนาการนะ เวรกรรมนะเลิกจองเวรจองกรรมกันซะนะสัตว์เทสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นนะ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดนะอย่าได้จองเวรและลาวีร่างนี้อีกเลยนะให้มันตัดเวรตัดกรรมกันซะนะในอดีตก็ผ่านไปปัจจุบันก็ผ่านไปนะไปเกิดซะ นะตัดไฟแค้นซะนะ รู้ไหมผีนะ เดี๋ยวจะมีบริวารยักษ์มารับนะไปกับเขาซะนะไปกับเขานะหน้าสำนักนะไปกับเขาซะนะไปซะนะ ไปซะนะหลุดไปเลยถอยไปเลยถอยไปเอาความเจ็บป่วยออกไปนะค่อยๆถอยไปถอยไป ค่อยๆถอยไปถอยไปเลยมึงถอยไป เอานะเอานี่เอานี่ไปเป่าหยอดตานะหยอดตา เปิดเองเดี๋ยวจะหาว่าไม่สะอาดอีกรู้ป่ะ หยอดตาที่บ้านอ่ะไปหยอดหยอดเออกลับไปหยอดตาหมดแล้วก็ค่อยเข้ามาเอาก็ได้เอาน้ำให้เขากินแพ็คหนึ่งเอ้ยไม่ใช่แพ็คหนึ่งไอ้เนี่ยขวดหนึ่งกินเลย รู้ป่ะดับร้อนในกายล้างไว้ดิ เอามาคิวต่อไป กินเลย
อันนี้กิน
มาทำอะไร กูบอกให้มาเหรอวะ อ๋อกูไม่ได้บอกเลยที่นักเช็ดคุณใสเอานี่มาใกล้ๆ
กลัว
เอา ผัวได้คืนมายัง
ยังไม่เจอเลยอ่ะ
ไปไล่หาผัว มานี่ใกล้ๆหลับตา ติปิโสภควายมะราชาโนทเวสวโนมานังสังโตนะโมพุทธายะทเวสโนจตุมหาราชิกายะขะพันตาปัตตปุริโตเวสสะพุสะพุทธังพุทโธทเวสโนนะโมพุทธายะนิจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปิติปิติสีเวขิเวอนายันโตอนายันโตกายสังติกายสังติอนิจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปิติปิติสีเวสีเวอนายันโตอนายันโตกายสังติกายสังติอนิจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปิติปิติสีเวสีอนายันโตอนายันโตกายสังติกายสังติ นิจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปิติปิติสีเวอนายันโตอนายันโตกายสังติกายสังติ สักขะทาวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะสักขะทาวุธังเอาผ้ามาสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะสักขะทาวุธังโอมพระพุยพระพายพระสหายผู้ทรงฤทธิ์และศักดิ์สิทธิ์นะจงพัดพาเอาพระยามนของกูนะพัดให้ไปถูกนะไอสิ่งที่มันอยู่ในตัวอยู่ในกายนะ นี่มันหลบอยู่นะให้อ่อนอยู่ดังกบมันซบอยู่ดังเขียดให้มันเหยียดอยู่ดังงูนะด้วยเดชะพระมหาของกูนี้ด้วยเวสะภุสะด้วยสักขทาวุธังด้วยเวสะภุสะด้วยสักขทาวุธ เวสะภุสะด้วยสักขทาวุธังด้วยเวสะภุสะด้วยสักขทาวุธกทาวุธังด้วยสักขทาวุธังด้วยสักขทาวุธังด้วยสักขทาวุธังด้วยเวสะภุสะด้วยสักขทาวุธังด้วยเวสะ ด้วยสักขทาวุธัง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 ทาวุธังด้วยสักขทาวุธังด้วยสักขทาวุธังด้วยสักขทาวุธทาวุธังด้วยสักขทาวุธังด้วยสักขทาวุธ สักขทาวุธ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 ทาวุธทั้งในสักขทาวุธทั้งในสักขทาวุธทั้งในสักขทาวุธไปทาวุธทั้งในสักขทาวุธทั้งในสักขทาวุธ สักขทาวุธทั้งในสักขทาวุธทั้งในสักขทาวุธสักขทาวุธ ทั้งในสักขทาวุธสักขทาวุธทาวุธทั้งในสักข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 ทาวุธทาวุธสักขทาวุธทั้งในสักขทาวุธทั้งในสักขทาวุธสักขทาวุธ สักขทาวุธสักขทาวุธสักขทาวุธอ่ะพอ ไปมึง ไปเชิญ เอามา
มีอะไรไหม
มีผี
ออกไหมคะ
ออกไปแล้วเชิญอีหอกหัก โอ้แป๊บหนึ่งไอ้เหี้ยกูแล้วมึนหมดแล้วตอนนี้สมองกูนี่ไอสัตว์แม่งเขามันดูดขี้ขึ้นสมองกูแล้วนี่
คิวเท่าไหร่ครับ คิวเท่าไหร่
ห้าสิบหก
ห้าสิบหก
เออมันมา มาช้า
ค่ะ
เสริมดวงโอเคจบ หมดแล้ววันนี้คิวสุดท้ายปิดจ็อบ โอเค ทำงานอะไร
การตลาดประชาสัมพันธ์
การตลาดประชาสัมพันธ์
สักด้วยใช่ไหมครับ
ใช่เออใช่ใช่สักด้วยค่ะ
อ่า
เออเอาโอเค อายุกี่ขวบแล้ว
สี่สิบค่ะ
สี่สิบขวบ
ใช่ค่ะ
ไอ้เหี้ยหน้าเพื่อนมันเด็กกว่านะ สี่สิบเท่ากัน
ไม่เป็นไรค่ะชินละ
ชินแล้วเนาะ หมดแล้ว
รออาจารย์คนสุดท้าย
มาปิดท้ายปิดจ็อบวันนี้
ใช่ การขยี้หน้าเบาๆนะ
ทำไมทำหน้ามา
จมูกยังไม่หายดี
ได้ทำอะไรบ้างบอกมาจะได้ทำจะได้นี้ถูกในใบหน้าเนี่ยทำอะไรบ้าง
ดั้งอย่างเดียว
ดั้งอย่างเดียวนะโอเค ทำดั้งมา อยากขยี้มากใช่ไหม
ใช่ เห็นแรงทุกคน
เห็นแรงทุกคนนะเดี๋ยวดั้งเบี้ยวใช่ไหม
โอ้ให้หนูสวยเถอะ
โอเคขอให้สวย มานี่ใกล้ๆมีเงินก็สวยได้ แบบมือ
ขอให้หนูสมหวัง
สมหวังอะไรบ้าง
ความรัก
มีผัวยัง
เนี่ยแหละก็มาหาอาจารย์
เจ้าผัวใช่ไหม
ใช่
ยักษ์ สนสนใจให้บ้าง
ไม่ไม่หนูมีแล้ว
อ๋อมีผัวแล้วโถอีหาก็บอก
ไม่ใช่หมายความว่าอยากได้คนนี้เป็นผัว
อ๋อไม่อยากได้คนนี้เป็นผัวเด้ายัง
ฮะ
โดนเด้ายัง
สามปีแล้ว
เด้าสามปีแล้วก็ได้ผัวมึงแล้วอีเหี้ย ไอชิบหาย ไอเหี้ยไม่เรียกผัวเรียกว่าอะไรวะบาร์โฮสหรือไง อายุเท่าไหร่
อะไร
อายุเท่าไหร่ผัว
สี่สาม
อ๋อผัวสี่สาม ก็ผัวแหละ ฮะชอบปื้มอ๋อปื้มไม่มา เปลี่ยนใจเอาปื้มได้นะปื้ม มองมีอะไรฝากถึงปื้มบ้างหันหน้าหน่อย มีอะไรฝากถึงปื้มบ้างเดี๋ยวก่อนแป๊บนึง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 ไงหน่อยนึง เอฟซีปื้มไอ้เหี้ยดังกว่ากูอีกไอ้ปื้มไอ้เวน มีอะไรฝากถึงปื้มบ้าง
อ๋อคิดถึงนะคะ
คิดถึงปื้ม ถ้าเกิดเขาไม่เอามึงแล้วก็มาหาปื้มได้ปื้มรับได้ทุกคน
โอ้ย
ถ้าปื้มฟังอยู่นะ
เกรงใจ
รู้ไหม แล้วทำไมไม่ทำไมไม่ชอบพี่บีเหินมั้งเหรอ
ฮะ
พี่บีเหินอะ ชอบไหมสไตล์หัวงอกๆอะ เอาไหมไม่เอาแต่ชอบปื้มนะโอเคได้แน่ ชอบคล้ายๆกันในหัว
อาจารย์ให้คนไหนเนี่ย
ปื้มปื้มปื้มเอาปื้มไหมถ้าแบบปื้มเอาไหม
อ๋อได้ก็ดี
โอเค ไอ้เหี้ยถึงหน้าบ้านเชนายปื้มเนี่ยไอ้สัตว์ เล่นกับใครไม่เล่นเล่นกับปื้มชะตาจิ๋มมึงขาดแล้ว ยอมไม่ขาด
ที่อยากได้นี่แหละ
ได้เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ให้เขาดีเขาดีเขาเป็นเท่าแก่สวนทุเรียนจริงนะ
อ๋อเดี๋ยวเอาคนที่หนูอยากได้แล้วพอแล้ว
โอเคหลับตามันได้แล้วอ่ะได้เด้าแล้วอ่ะ
อยากแต่งกับเขา
อ่าขอให้แต่งงาน
เออขอให้
ขอให้เขามาขอ
ใช่
โอเคไหม
โอเค
จะมีลูกไหมสี่สิบแล้ว
ขอสักคนก็ยังดี
สักคนก็ยังดีนะ
ใช่น่าจะทัน
เหรอ ไม่ใช่มันมันเพิ่งไอ้นี่ไงมันเพิ่งเขาเรียกมันเพิ่งปิดกั้นไงตอนแรกผมเป็นปิดกั้นอยู่อ่ะ ขอให้ได้ขอให้โดนโดนเด้าอยู่แล้วขอให้ได้แต่งงานนะขอให้เขามาขอ
ขอบคุณ
ขอให้งานดีขอเฮียอะไรอีกบอกไหม
ขอให้ค้าขายร่ำรวย
ค้าขายร่ำรวยเอาเฮียอะไรอีก
สุขภาพแข็งแรง
สุขภาพแข็งแรงเอาโอเคแบมือ ใครปื้มรู้อ๋อดูอยู่ไอ้ปื้ม ไอ้ปื้มรับรู้แล้วนะปื้มหัวเราะให้เขาดูหน่อยเอานี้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 ให้ปื้มนี่นี่พี่ปื้ม
โอ๊ยหน้าหนูไม่สวยแล้ว
ดูไม่ใช่นี่ดูตรงนี้นี่นี่พี่ปื้มพี่ปื้มเขาหัวเราะเห็นไหมนี่พี่ปื้ม นี่พี่ปื้มเขาไม่ใช่ดิไอ้นี่ดิไม่ใช่ปื้มไอ้ที่ว่าคอมเมนต์อะ แหมไอ้ที่ซื้อบื้ออีกแล้วมึง นี่นี่เห็นไหมปื้มเขาขำเลยมาเออเห็นไหมแม่ ศาสตร์นี้ถึงปื้มแล้ว
ขอบคุณค่ะ
เสร็จแน่บ้านอยู่ไหนบอกก่อน บ้านอยู่ไหน
กรุงเทพค่ะ
อยู่เขต
อยู่อยู่ราชพฤกษ์ค่ะ
อยู่ราชพฤกษ์หมู่บ้าน
อุ้ยจะเอาจริงเหรอ
เอาจริงหมู่บ้านอะไร
เออเบิ้ลสาทร
บ้านสาทรบ้านเลขที่
สองห้าสี่
สองสองห้าสี่อะไรอีก
พอแล้วมีแค่
ปื้มนะโอเคไปติดต่อหลังไมค์แล้วกันไป
จอดรถรอหน้าบ้านแล้ว
ตอนนี้จอดรถรอแล้วกลับบ้านไปไปมึงได้ผัวแน่นอนไอ้ปื้มนะเอาสักเอาไหม
สักสักด้วย
โอเคโอเค โอ้โหยี่หอกหักเอ้ย อีนั่นก็ขอผัวไอ้นี่ก็ขอผัว ถ้าไม่ได้ก็เอาปื้มไม่ได้นะปื้มรับหมดรับจบหมดเลยนะปื้มตรงไหนวะ อ่าโอเคแม่กูว่าตรงไหนนี่โอ๊ตสักหรือใครสักเนี่ย
น้อง
ใช่ไหมไอโอ๊ตดิกูจำลายมือได้ไง มีพรสวรรค์ให้โอ๊ตน่ะไอสัตว์ เดี๋ยวมึงไอ้เหี้ยจบเกมแล้วไอสัตว์ไปแดกเหล้ากับกูไปถอนกูก่อน พนมมือ หลับตา อ่ะขอให้ได้ปื้ม
เฮ้ย
โอเค
ขอบคุณค่ะ
อะไรเดี๋ยวขอ หมดยังเนี่ยหมดยังมาใครเอาเป่าแป้งโอ้โหไอสัตว์มึงเอาแป้งเหรอ
ถามอาจารย์นะคะ
ป้าจ๋า
พระพิฆเนศกับแม่มาเทวีเมื่อก่อนนะเขาประทับร่างเราบ่อยแล้วทีนี้เราไปหาพระอาจารย์ท่านทำพิธีกันให้ตอนนี้กันให้เราทำอะไรไม่ได้เลยทำมาหากินไม่ได้เลย
มึงไปกันทำไมของ
ทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว
อืมก็
จากที่มีทุกอย่าง
ก็เดี๋ยวมาคราวหน้าแล้วเดี๋ยวทำให้มึงบอกช้าไป โอเคนะขายที่เอาไปก่อน
อยู่กรุงเทพนะ
เออนั่นแหละไอสัตว์เขาอยู่บนใต้เขายังมาหากูเอารับพรแล้วกันไอสัตว์กูหิวข้าวอีกฮะมา เอากูเป่าแป้งก่อนนะ
อยากไม่หนูด้วย
โอ้โหมึงก่อนเอาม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 ารับพรกันรับพรกัน กูแม่งหิวข้าวแย่แล้วเอามามามานะมามารับพรรับพรรับพรรับ ตั้งแต่เช้าไม่ได้แดกข้าวเลยเอามามึงเสร็จยังอีฮะ
ไม่ว่ายกทั้งถุงเลยพี่
มาทั้งถุงเลย
ยกทั้งถุงเลย
อ่ากูเอามือแล้วลูบเลยเดือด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 แหมสายเสน่ห์ต้องให้กูหมดเลยเนี่ย เอามามา เอามามึงเอามาให้พอมาอีหามา มา
ไม่ใช่
ไป เดี๋ยวไอสัตว์กูแตะนะหลงกูนะมึง
โอ้ย
ไอสัตว์ให้โทรไป เฮ้ยจอมอยู่นี่ว่าเอ้ารับพรแล้วกันนะวันนี้ก็ตั้งแต่เช้านะตั้งแต่เช้านะบารมีที่พระเจ้าได้สร้างมาตั้งแต่ในอดีตและปัจจุบันนะขอส่งผลทุกคนนะที่ดูไลฟ์สดอยู่และอยู่ตรงนี้นะ มีความสุขความเจริญนะคิดสิ่งใดขอสมหวังนะใครอยากได้ผัวขอให้ได้ผัวใครอยากรวยขอให้ได้รวยใครอยากได้โชคลาภขอให้ได้โชคลาภใครสุขภาพร่างกายไม่ดีขอให้ดีขึ้นนะชีวิตนี้จะดีไม่ตกไม่อับไม่อับไม่จนนะไม่ตกไม่อับไม่อับไม่จนไม่ตกไม่อับไม่อับไม่จนนะ ไม่จนนะ เออ เอาเวสาผู้สากันเอาเวสาผู้สากันเอาเวสาผู้ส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 านะ เอาโอเคตัด ขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมากจบแล้ว